นี่ฮะ
ปกติคิวแน่นไหมวันวันหนึ่ง
โหปกติแต่ละคนคิวแน่นมาก
อย่าโบยมาพี่นะ
ผมนี่แบบวันหนึ่งหูวิ่งเยอะมาก
ทำไมครับ
ลดความอ้วนครับ
ดูโปรดิวเซอร์ด้วยควรวิ่งที่สุดละ
แหมทั้ง produce ทั้งครีเอทีฟอะทั้งแก๊งอะไม่ยอมวิ่งกันสักคน
ใช่ ถูก
แล้วปกติเตรียมโชว์ไปกี่โชว์
เตรียมไปกี่โชว์ปกติ
สี่
เราก็จะมีส่วนมากร้องเพลงของเราสี่เพลง แล้วแต่โรงเรียนครับว่าแบบมีศิลปินไปเยอะแค่ไหนเราจะมีโอกาสร้องได้กี่เพลงอะไรอย่างนี้
อ่ะแล้วอย่างงี้ที่บอกว่าคิวแน่นเอาเวลาที่ไหนไปซ้อมอ่ะ
เราซ้อมกันตอนนั่งรถครับผมเราใช้รำลึกท่าเอาโดยไม่ต้องเหนื่อย ครับถ้าเราเต้นจริงแล้วเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหงื่อแตกก็คือเรานึกท่าเอา
เรามีการ ถ้าเกิดหลายๆคนเนี่ยเคยเห็นเขาจะมีการนั่งสมาธิเข้าเขาเรียกเข้าเลยนะ
เข้าฌาน
เข้าฌานกันแล้วแบบพวกเราจะเป็นการสร้างห้องผมเป็น host ห้องสร้างไว้ในจิต
นี่มันเกมออนไลน์ปะเนี่ย
สร้างไว้ในจิตปุ๊บแต่ละคนผมจะกดชวนอินไว้เข้าไปปุ๊บแต่ละคนเข้ามาจอยเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะ
กดจอยเข้าไป
แล้วก็จะบอกว่าตาฉันแล้ว
ซ้อมกันในห้อง <laughs> สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ยปวดหัวไอ้เกมนี้จริงๆเลย รำคาญ
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง